นี่
ได้ถึงมองหน่อย
ทุกอีตุแค่ตัวใดเนี่ย
เจียวปลาแดก
ที่นี่มัน
กินสมเด้อพี่น้อง
โอ้ เขาเตรียมใส่ตู้อีก แป๊บแม่ละ
กินสม
อืม
โอ้ย
กินเจียวบักคาม หลังจากขึ้นมาตะเกียวเขาเกียวน้ำเนาะ
พันผักกระแยง
แม่นแม่นแม่
ของแท้
แม่นแม่น
นัวปุรุปลอแท้นี่กินได้เบิดเลยเผ็ดๆ
เออยินดอกไม่ตัวยินตัวหน่อยเนี่ย
หืมมีน้ำบ่
ได้แต่ตุกหน่อยฮะ จุกขึ้นมาแบบแบบ
นี่เพิ่ง
กินใส่ได้ละ
อืมโอ้
อ๋อ
อืม
เกือบไก่เหยียบ
ออกมาเลยเนี่ย
พันจุ้งหน่อยถามร้อน
นี่ก็
เอา สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเลยล่ะ
สบายดีเลย
สบายดีซะน้ำคิง
สบายได้อยู่ว่าสนุกจริง
งง อืม
อันด
สบายดีนะสะโดย
ี
อืม
น่า
สมเลอว่ะสิดี สมเลอนี่ นี่ คำพันพักกระแยง
อ๋อ
โอ้หัวปุรุปะเลาะ หน่อยใหญ่กินในเบิดเนาะ
ยัง
อืม เช้าคือว่าธรรมะฮะ
เฮ็ดกินแล้ว
บ่เห็นอ่ะ
นะครับผม
เอียงกัน
ดาวข้าว
จุดต้มเจ๊ซ้อนว่าเหรอ
เนี่ยแต่ว่าเห็นกับบ่ซื้อเพื่อกัน
ผมสองตรง
อืม มา
คุยต่อว่าสองตรงที่หมา
มาแค้นไปเลยเดี๋ยวหน่อยหือโอ้โห
เดี๋ยวสีเพชรได้ดุ
กลมเจ็บประตู
เออบ่มีกันเฮ้ยบาทนี่
มาแม่เอาบอลให้ยับมาให้ดาซ่าหน่อยติ
ตอนนั้นบ่แจ่วก้อย
อะไรจังวะ
โอ้ จะได้จะขุดไหลก้อยสำนี่บาทนี่
คือว่าเครื่องสวยแบบตุยไปตุยมา เจ๊แจ๊บ
เนี่ยมามา
พูด
ละสามครับโอ้อี
ปล่อยไหม
ได้เสือแดงๆดำๆก็อยากกินเป็นบ่สุกมาก็ได้
ผิวยุ่งเลยทีมงานมาสมยังว่าหน่อยๆใหญ่ๆ ไปใช้เหอะนะ
เอานะ นี่ก็ได้หมดแล้ว
มาบะมาบอก คือบ่ให้เราเอามาให้กินแนะนำกินดี นำกินเบิดแล้วฮะ สั่งแล้วเอาน้ำเอาน้ำอีตุ๋ยฮะมาโหลดท้องตู้ฮะ
บอกเรา
ด่าเอ้ย
โอ้
มื้อแรงก็บ่หอมอีกแล้วฮะ
หอนเที่ยวกินแตน้ำ ก้อยไม้ก้อยไม้
ว่าท่านน่ะกินข้าวซ้ำกินสมก่อนนะพี่น้องเอ้ย
กระบะนี่เขาเจ็บกระเพาะเกือบตายก็ย้อนนี้แหละ
สิชั่วกบมันตกตกมาอยู่
ป้าดแต่อยากต้องไปชัวกบ
เอาไป
บ่ได้กินดนนะ
เมื่อเช้านี้ลูกมาหนึ่งเขา พอดีเอาอะไรเอาเอาเอาปืนทีมลงอะไรตะกบตื่นออกมาพอดีตามนิ้ว
เออ
เต็นลงแล้วลงแน่เลยว่ะ
เพิ่มเหรอ
กบใหญ่ตัวหนึ่งเลย
เกี่ยวหวานมือเสร็จ
มันตื่นปืนได้จะเป็นเต็นไม่ใส่ ลุงเลงลุงเลงมาหาแน่
กูเงินอีกทีกู
คิง
พอแล้วลูกพอนะ
เออ อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยคุณถึง
มันไหลได้ใหญ่ผ่าไก
เมนูตอนเที่ยง
ไก่ตัวนี้ก็ไข่ได้เนื้อหนึ่งนั่นเด้นี่โอ้ย
อาหารเที่ยงเหรอ
แนวกินเที่ยง
ไก่ห้ากระปล่อยเนาะมันบ่อันนี้เนาะอ่ะ
ถั่วที่ซองก็เกือบเบิด
ต้มไก่แน่เนาะ
เอาค่ะเอิ้นชูพ่อบาปเอากิน
สงสัยสิต้มไก่
จะได้เอิ้นมาชูเนี่ย
เมนูมื้อนี้พี่น้องเอ้ยต้มไก่
อะไรนะมันทำมันนี่ เว้ย
โอ้ยบ่อยบ่เห็นกินบ่กิน
บ่ไง
กินไก่แม่บัดนี้โอ้เบิ้งเบิ้งเลยเบิ้งเบิ้งมาสิเบิ้ง แม่นบ่ตัวสุนั่นบ่ ได้แม่ก็เอาตัวนี้ ไข่หัวเดียว
อาหารเพล กินอยู่นะพี่น้องแซ่บๆนั่งดีๆเอาอยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆจะสิตก
ต้มซั่ว
สัวไก่เนาะสีก่อนโอ้ยังหอนอยู่
อันจีฟ้า
อืม
ฮะ
อ่ะไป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 อ่ะจากนี้ผู้ละอัน
อิหยังล่ะ
อ่ะผู้ละอัน อืมผู้ละอันสาดลาย จำหนังก่อนเนาะเบิดจะมาใหม่
ต้มซั่วบ่แม่นต้มสิซั่ว
ตกเป็นตูสัวแล้วเราก็มาต้มมาสี
ดิจับแม่
ฮะ
ฮะ บ่อิ่มซับแม่โอ้ตายบะ
อี ลาบ
แน่
ฝาก ละ
โดยบ่แม่
บอกบ้างค่ะ
โอ้ย
แซ่บบ่ไก่
เสียใจ
อ่าพอบอกพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยไว้
กดไก่ จิบตาม
<laughs> มาบอกใกล้ๆดิ ไม่เห็นมาบอกอยู่พี่ พอจะซื้อขนมให้กินเด้อ
เว้าดีๆไว้ไว้
ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อ
กด ติดตามเนอะ
พ่อแม่เนี่ยติ
แม่
ป้าดู
ค่ะ
เบิดจุคนเด้อ
กำลังสีไก่ จะนอนกินข้าวพี่น้อง
เยอะเยอะอยู่นะ
กำลังจะได้กินข้าวแล้ว กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง
กินอยู่นะอะไรเป็นพี่น้องเอ้ย
ไปไป
เดินเทิงเอาเด้อเขาจะนั่งเบื้องนี่
เพิ่นสิเป็นตากล้อง
สัญญาเอา
สัวกบเอออันนี้สัวไก่อันนี้สัวกบพี่น้อง
สัวไก่พี่แต่สัว
มีแต่สัวเนาะมื้อนี้
เรื่องสัวเด้อนี่เด้อ
สัวส้นสัว แซ่บๆมื้อนี้
กระโตกเอาออกในกระโตกครับ
อร่อยอร่อยนั่งนี่
กระตุก
นางดีๆนะเอ้ย
มานั่งพี่
โอ้ยกันนายบ่มีจองเนาะ
ไปเลยฮะ
กินข้าวน้ำกันเด้อพ่อพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันเด้อ
โอ้ยนั่งที่ยืน
กินข้าวเทศเนาะของขั้วใหญ่เด้อมื้อนี้
ไหนกินมุกของเฮ้ย เฮีย เฮีย กินได้เนาะ ได้บ่ กินได้บ่ บ่ได้เอง
ยัง
ปรุงไว้บ่
เฮ้ย
ปันกันกับเอื่อย ยางดีได้เตียงเลยเฮ้ย อย่างกอกตลุก
เดี๋ยวมัน
อ่าพี่นาก็เป็นเนี่ย
เอาลูก นี่เขาตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นก็ได้กินโล
เอาใหม่มาเลย
อืม มันหามาน่ะมันก็เป็นตาเอาหา
เอาใหม่ทุกกล่องมือ
มาคนครบเลยบายบาย
โอ้บ่วงไปเฮงบานหน่อยจะไปเฮงมาแหลกใบหมอเนี่ย
กินอีกแน่
เด็ดรับมันแบ่งกันไปอยู่กับใหญ่แน่อ่าเขาเรือ
นี่
ไปใส่เหรอตับนะ นี่นี่แหละกูปรุงใบ เออ
เบิ่งเบิ่งแบ่งกันกับไอ้โดยเบิ่งแม่ เป็นบอก
ได้ไหมครับ บ่จะมาบ่เลย
มาเสียบ่
ดิบเลย
เป็นสิบใบกาหัวมัน
พ่อแม่คุณเนาะ
ดิบเปิดลงหวานเลย
พ่อแม่คุณตาย
แต่แต่เหมือนเออเราจนเมื่อเป็นยังแดงออกมา
จับน้ำเกลือให้กิน
ดิบลงหวาน
อันอ่ะ เจ้าสิตกนะอย่าสิเอ็นไล่ทอน
มุตักเกาะเบอร์ว่าข้ามเขาง่ายเลย ความร้อน
กินง่ายๆเลยป่ะ
อืม
เฮ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ เฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดเฮ็ดเรื่อย
คนใบ
โอ้
หนักคนครบเนาะ
ตัวนั้นเป็น ตัวนั้นเป็นหนึ่งนี่ออกกระตับอย่าตับเดี๋ยวบ่
เรียนน้ำนะ
ใครเก็บอีกนะ แต่บ่
โอ้
หัวมันของข่อย หมัก
เอาดูได้ หัวมันตีนมันเอาดู
คัดตีนเห็นไหมหรอกพูด หยาดกันได้แม่
เชิงสู้เลยคือเอาหน้ามาใส่ที่พ่นเขาบ่ มันจะพูดได้ห้ามหรอกเขาว่าพูดนะ เดินเจียงเดินนี่คนเดียวเขาว่า
กินน้ำแห้งไป
เอาจอกครับ
จุดจอกฮะ
เขาออกหน่อย
มันจะแนวแห้งเนาะ
นั่นข้าวพม่าเยอะเขาว่า เพิ่งจะมาถึงแค่
ก็ตัวตัก มันหอน จับมือเดียวบ่ได้แล้วนี่
เท่อยู่นะ
ตอนมันสิโรคน้ำเจ้าบ่ เออนี่นะมันอ่ะ
เอาไป
ไปให้พ้น
เอาแบบ
เอาปะ
บ่มีจองเนี่ยเนาะ
ความด้วย
จองเกลือบ่ ตักไปซ้ำมันจองเกลือ
อืออีกบาทหนึงพอดีเกี่ยงเนาะพี่น้องเอ้ย
เออไทยสวนเลย
กินแบบอยู่เที่ยงหน้า
ที่มันบ่
ทำสกี
มันไก่จุดขาบ แล้วไปจงเขาปอกเพิ่นอยากกินข้าวบัดเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
อืมบ่เบิดเนาะ อืม โนโน
กินข้าวอิ่มนะพี่น้อง
ผู้ใดน้อย
ครับ ครับแถวนั้นหัน
หน้าไหน
เขาคนละสี่ห้าสิบ
เออเล็ดหน้าน้อยเดียวเลยเลยเขาเลย
สูงสุดหกสิบ
เฮ็ดเขาหน้านี่ สอบป้ายนี่
ก็แบบเดียวกับ
สอบป้ายก็เลยหาหกสิบ
ก็แบบเดียวกับคิรินี่แหละ คิริก็บ่อย่าง ผู้หลายๆที่ก็หกแปดสิบ แล้ว มันบ่แม่นน่าเสียดายบัดคิริ ให้ลูกให้เต่าเขา เฮ็ดหน้าร้ายมีแต่บ้านเฮาในบ้านโคก
แม่ยาสูบเพีย เมื่อพอเฒ่าเจ้ากระไร เขาจะน้ำดัง
ว่าจะกระโจมไปตี
ว่าผมเป็นบ้าสิไปโจมประตูใหญ่
จะไปใช่ล่ะ นี่ จะว่ามันสีลงไหนบ่นี่หืจะมันสีลงไหนบ่ ฮะ แต่ว่าสีลงไหนอยู่บ่ บ่ได้คือเฮือนเจ้าเด้อ เออ
คือเหือ
อ่ะ
ย่างพอตะบุญตัวมือนะบ่ลอยลม
อยู่ดีๆอยู่ดีๆไปขึ้นเทิงไป ไป
พาน้องของมันเที่ยวขึ้นน้ำเอื่อยหันเอื่อยหันพาน้องขึ้นไปนั่งอยู่เทิงกูดู ยินบ่
ไปนั่งเรียนอยู่เทิงไป
ฮะนี่นี่นี่
ไป หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ลงเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ตายกินข้าวซื่อๆเนาะ
โตะแนวมัดผม
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
<laughs> สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวข้าวต่อ